นั่นล่ะเขาว่า ว่ายังขี้ยานอยู่ เพราะหมอผีไทยเราสิมา อย่างสิมาเฮ็ดเอาเงินอยู่สามหมื่นสี่หมื่น มันมีผีอยู่บ่อยู่เฮือน มันคล้ายๆบ่มันมีผีหัวมีมันมีที่เรา นี่อื่นนี่เขาจะลงมา สุรินทร์ นั่นเราผู้นั้นเราผู้
ผอ
อืม
ครับ แสดงว่าเขาจิตใจบ่เข้มแข็งแม่นบ่พ่อใหญ่
หืม
จิตใจเขาบ่เข้มแข็ง
แข็งแข็งผีหยาด ประสาทร้อน
คิดไปเอง
อืม
เพราะว่าคันมีของพ่อใหญ่แล้วนี่มั่นใจได้ ผีบ่ใกล้บ่ใกล้
บ่ แต่ว่าคิดไปเอง ทั้งมือก็นอนก็บ่หลับกันว่าเอ้า แล้วคนคิดเนาะ เขาว่าหมอผีเขาว่า ของมีหยังมีหยังยังมีอยู่เฮือน เขาเสียออกเองเขา สีเอาน้ำล่าสามหมื่น
โอ้
เขาเลยบอกว่าไม่ต้องให้เอาเอาอย่าให้เราเสียเงินสามหมื่นเด้อ มันมีอีหยังวะ เขาว่า หมอผีเขามา
เขาสิตัวเอาเงินเรา
เออเออ แล้วมันมันบ่สบายใจก็เลยเขาว่าเขาว่าหมอผีว่ามันยังอยู่เฮือน
ถือตัวเอาเงินแล้วแนวนี้พ่อใหญ่
กาที่ที่ถือตัวเอาเงินที่ก็เลยบอก โทรไปบอกผู้เพิ่นอันอันนี้นะ ว่าให้ทุบให้ไปบอกแล้ว หมอผีหรือว่าผีอยู่อยู่เฮือนยังยัง แต่เขาจะเอาเรียกค่าถึงสามหมื่นเขาจะออกให้เกลี้ยง ที่เสีย หัวยังดอก
โอ้คันพ่อใหญ่ได้เอาออกแล้วนี่บ่เหลือแล้ว
บ่ ถ้าน้ำเท่านี้สารจืดไปแล้วมวยคือยังได้เอาไปแล้วเนี่ยนะ เบิดขั้นหมดมัน
ให้มั่นใจได้นะครับว่าถ้าหลวงปู่เอาออกแล้วนี่ไม่มีแล้วนะครับให้ท่านมั่นใจได้นะครับ ที่อันนั้นก็ คิดไปเองนะครับเราคิดวิตกจริตไปเองนะครับ
หลายคน ไกลแห่ แถวอยู่ประเทศลาวก็มานี่ พวกแทน ไทยพวกแทนคน
หลวงปู่นี้เป็นพระที่ ถ้าไม่เก่งจริงนะครับหลวงตาขึมนะครับไม่นำวัตถุมงคลมาให้ท่านเสกให้หรอกนะครับนี่ <laughs> ผู้อยู่เบื้องหลังนะครับนี่ ถ้าไม่แน่จริงนะครับนี่ แม่นบ่พ่อใหญ่
อย่างอ่ะ
คันบ่แน่จริงหลวงตาขึมบ่เอาของมาให้เฮ็ดให้
โอ้เสี่ยวกันอาศัยกันเห็น
ครับ
อะไรมาบอกหลวงตา อะไรมาบอก